เมื่อความอร่อยกับความแซ่บมารวมกัน เมื่อ GUZZO X กับเมนูอีสานรสแซ่บเกิดเป็นเมนูคู่หูใหม่ๆ เป็นความอร่อยที่ลงตัว เห็นที่เด็ดเมนูแบบนี้แล้วต้องมาลอง ร้าน GUZZO สาขาสยามสแควร์วันชั้น 5 บรรยากาศภายในร้านคือน่ารักมาก สามารถนั่งได้หลายโซน
และอย่าง
ที่บอกความ X กันทำให้เกิดเมนูใหม่ๆ อย่างเมนูจานหลักไม่ว่าจะเป็น pork chop หรือว่าไก่ spicy
เราก็
add on เป็นตำไทยหรือตำซั่วก็ได้ถ้าจะเป็นสเต็กปลาแซลมอน
และ
add on กับตำหลวงพระบางไปเลยตัวไก่
อย่าง
spicy เรา add on กับตำซั่วเป็นความอร่อยที่ลงตัวจริงๆทางร้านเขาก็ยังมีเซอร์ลอยจิ้มแจ่วด้วยนะ
คือมัน และ
ส่วนใครนะถ้าอยากกินความแซ่บแบบเน้นๆ สั่งจานใหญ่ไปเลยจะเป็นตำข้าวโพดตำเส้นเล็กตำไข่เค็มหรือว่าจะเป็นตำหลวงพระบางปูปลาร้าก็ห้ามพลาด
ไม่ว่าจะ
ความลาบนี้ก็ต้องเป็นลาบแซลมอน หรือว่าจะเป็นลาบหมูก็ได้นะ ส่วนสายเส้นทางร้านเขาก็มีเมนูสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอนสดนี่ก็เสิร์ฟมาแบบจัดจ้านและเนื้อกุ้งนี่ก็คือเด้งเลยนะเข้าสู่สายยำต้องพลาดไม่ได้กับยำทะเล
ยำกุ้ง
ต่อด้วย root beer ให้ชื่นใจเก็บเมนูของหวานเป็น
มา
honey toast และก็ไอศครีมซันเดย์อยู่ย่านสยามต้องมาลอง GUZZO STEAK X กับเมนูแซ่บอีสานสยามสแควร์วันชั้น
ไปอยู่ กัน สยาม
5